สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็จะลองพูดคุยนะครับเกี่ยวกับถ้าเผื่อว่าเราจะตัดสินใจเลือกซื้อปืนที่มันเป็นขนาด.22 LR เนี่ยระหว่างลูกโม่ที่เห็นอยู่นะครับกับกึ่งอัตโนมัติเนี่ยจะเลือกอะไรอย่างไรดีนะวันนี้ก็จะมาพูดเปรียบเทียบนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะก็มีปืนตัวอย่างนะครับที่ผมมีไว้ในครอบครองเนี่ยอยู่จำนวน2กระบอกนะครับก็คือ1ตัว Taurus M94 นะครับจับถือปืนนิ้วอยู่นอกกรงไก เปิดโม่นะครับ เคลียร์ปืนโอเคนะครับปืนปลอดภัยนะกระบอกที่1อีกกระบอกหนึ่งก็คือเป็นปืนกล็อก 44 นะครับ เป็นปืนกึ่งอัตโนมัตินะนิ้วอยู่นอกกรงไกนะครับ ปลดแมกกาซีนดึงสไลด์ ตรวจเช็คนะครับ โอเคค้างสไลด์ไว้ การเคลียร์ปืนเนี่ยผมก็อาจจะเป็นความคิดในส่วนตัวนะครับว่าในการที่จะเคลียร์ปืนแล้วปลอดภัยที่สุดเนี่ยผมว่าสถานะของการค้างสไลด์เนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับในการเคลียร์ปืนในการใช้งานปืนของชาวบ้านทั่วๆไปนะเอาแบบค้างสไลด์เนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องลั่นไกทิ้งเพราะว่ามันเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ในการลั่นไกทิ้งนะโอเคครับนี่ก็ฝากเอาไว้นะครับก็จะเป็น2กระบอกที่จะเอามาเปรียบเทียบกันนะ มาที่นี้นะครับบททดสอบแรกนะครับระหว่างปืนกึ่งอัตโนมัติแบบนี้แล้วก็ตัวปืนลูกโม่นะครับแบบนี้ก็คือเรื่องของการทำงานการติดขัดนะครับความจุเนี่ยอาจจะถูกตัดออกไปนะครับเพราะว่าตัวโม่นี้จุได้9นัดส่วนตัวกึ่งอัตโนมัตินะครับก็14เนี่ยจุได้10นัดใกล้เคียงกันมากทีนี้ก็ลองมาดูนะครับเรื่องของการติดขัดนะครับว่า2แบบเนี่ยถ้าเผื่อว่ายิงนะครับไปสักชุดหนึ่งเนี่ยอะไรที่มันจะมีโอกาสติดขัดเนี่ยมากน้อยกว่ากันนะครับซึ่งเราก็จะมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับว่าไอ้เจ้าตัวกึ่งอัตโนมัติเนี่ยน่าจะติดขัดได้มากกว่าก็ลองดูว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆหรือไม่นะครับลองดูนะมาพร้อมนะครับทีนี้เราก็อยู่ที่ด้านหน้าของแนวยิงเรียบร้อย ตัวปืนเทารัสนะครับลูกโม่กระบอกนี้จุไปจำนวน9นัดนะเต็มอัตราเลย ส่วนปืนก๊อก44นะครับกระบอกนี้จุไปอยู่ที่10นัด นะลองดูเรื่องของการติดขัดนะครับของการทำงานของตัวปืนถ้าเผื่อว่าปืน2แบบนะยิงด้วยอัตราความเร็วพอๆกันนะดูว่ากระบอกไหนที่จะติดขัดแล้วก็จะแก้ไขเนี่ยอะไรอย่างไรบ้างนะเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่ปืนกึ่งอัตโนมัติก๊อก44ก่อนนะครับกระบอกนี้นะ พร้อมนะครับ ยิงไปที่ด้านหน้าแนวยิงนะครับไป ชุดแรกผ่านนะครับไม่ติดขัดแต่อย่างใด ลองดูลูกโม่บ้างนะครับ ลูกโม่นี่ก็น่าจะ สบายๆนะครับยิงไปที่ด้านหน้าแนวยิงเหมือนเดิมนะครับ ด้านนะครับ เกิดอาการด้านแบบนี้ลูกโม่ข้อดีก็คือเรื่องของการที่ซ้ำนัดต่อไปเนี่ยได้เลยนะครับไป เรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่าเจออาการติดขัดนะครับของลูกโม่เนี่ยก็คือเป็นกระสุนด้านนะอยู่จำนวนนัดหนึ่งนะครับนัดหนึ่ง ที่สับแล้วไม่แตก2นัดเลยนะครับ ให้ดูนะ อันนี้คือรอยนะครับที่เกิดจากการสับนะครับของลูกโม่ สับแล้วไม่แตกนะครับจำนวน2นัดแบบนี้ก็คือให้ทำการยิงซ้ำต่อไปเนี่ยได้เลยนะอันนี้ก็คือข้อดีของลูกโม่นะครับมาลองดูนะครับอีกชุดหนึ่งของตัวแมกกาซีนนะครับอีกชุดหนึ่ง ต่อไปชุดที่2นะครับก็คือ เหมือนเดิมนะก๊อก44นะครับจุ10นัดลูกโม่เทารัส จุเต็มโม่นะครับ9นัด ลองดูนะอีกชุดหนึ่งนะครับเรื่องของการติดขัดมา ก๊อก44นะครับ พร้อมเลย ชุดที่2ไป ค่อนข้างดีนะครับยิงจบโดยปลอดภัยนะก็คือไม่ติดขัดแต่อย่างใดนะครับก็โอเคมาลูกโม่นะครับอีกสักชุดหนึ่ง ยิงเทียบกันเลยให้เห็นนะครับไปชุดที่2เจอการด้านนะครับในปืนลูกโม่อีกแล้วนะ ปรากฏว่ากระสุนเนี่ย สับลงไปแล้วนะครับมีรอยสับของเข็มแทงชนวนนะครับแต่ว่าไม่แตก เดี๋ยวผมจะลองเอาลูกที่ด้านนะครับจากลูกโม่เนี่ยยิงซ้ำไปที่กึ่งอัตโนมัติดูนะครับ นะลองดูว่ามันจะด้านจริงหรือเปล่า จริงนะครับถ้าเกิดการด้านนะครับของปืนกึ่งอัตโนมัติแบบนี้ชี้ปืนไปที่หน้าแนวนะครับแล้วก็พักปืนเอาไว้สักครู่หนึ่งนะครับเผื่อว่าดินปืนเนี่ยมันเผาไหม้ช้านะจากนั้นเมื่อได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยจึงทำการปลดแมกกาซีนนะครับออกมา เราก็ทำการเคลียร์นะครับโดยการดึงสไลด์อย่าลืมนะครับรักษาแนวปืนอยู่ที่ด้านหน้าแนวเท่านั้นนะครับดึงสไลด์ แต่หลายครั้งนะครับไม่พอนะทำการค้างสไลด์ครับตรวจสอบดูว่าลูกเนี่ยมันออกไปจริงๆนะครับเรียบร้อยจึงค่อยทำการบรรจุแมกกาซีนเข้าไปใหม่ แล้วก็ยิงต่อนะครับเป็นการแก้ไขแล้วก็ยิงต่อ โอเคนะครับก็เรียบร้อยลั่นออกไปปืนปลอดภัยนะอันนี้ก็คือขั้นตอนนะครับของตัวกึ่งอัตโนมัติเพราะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นข้อสรุปในตอนต้นนะครับได้ว่าถ้าสมมติในเรื่องของการติดขัดเรื่องของการเคลียร์ปืนเนี่ยตัวลูกโม่เนี่ยก็จะทำได้ง่ายกว่าเพราะว่ามันเป็นการเหนี่ยวซ้ำไปเลยแต่ว่าถ้าเป็นกึ่งอัตโนมัติแบบนี้ขั้นตอนนะครับของการที่เราจะต้องเคลียร์ปืนนะครับอีกทีนะ ปืนปลอดภัยนะครับ ขั้นตอนก็คือสมมติว่าเรายิงไปเนี่ยเกิดการติดขัดนะครับอาจจะคาบปลอกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ทำการนะครับนิ้วอยู่นอกกรงไกนะครับออกไปเลยนะรักษาแนวปืนนะครับอยู่ที่หน้าแนวทำการปลดแมกกาซีนออกมาปลดแมกกาซีนก่อนนะครับอย่าลืมนะแล้วค่อยดึงสไลด์นะครับ ดึงซ้ำหลายรอบนะจากนั้นทำการค้างสไลด์ตรวจสอบว่าลูกเนี่ยมันถูกคัดออกไปนะครับหรือว่าไม่มีตกค้างอยู่ในลำกล้องในลำเพลิงนะครับเรียบร้อยจึงค่อยทำการหยิบแมกกาซีนเนี่ยบรรจุใส่เข้าไปแล้วก็ทำการ ยิงต่อนะครับ อันนี้คือขั้นตอนของกึ่งอัตโนมัติเพราะนั้นก็จะเพิ่มความซับซ้อนขึ้นมานิดหนึ่งนะนิดหนึ่งนะครับ
สรุปในคลิปนี้ก็จะไม่มีบทสรุปที่แน่นอนครับว่าจะไปที่ลูกโม่หรือแมกกาซีนดี ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานขึ้นอยู่กับความชอบเป็นหลักนะครับว่าชอบกลไกหรือว่าระบบแบบไหนนะครับก็ไปที่แบบนั้นได้เลยนะครับ วันนี้ก็เป็นการสาธิตนะครับให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับเป็นอย่างสูงที่ติดตามรับชมและก็ให้กำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ